เมื่อลาลิลูได้รับเชิญไปงานแต่งที่แตกต่างกันสุดขั้ว ยูนิคอร์นโคอี้กับซอมบี้แมรี่แต่งงานกันในวันเดียวกันซะแล้ว ทำยังไงดี นำผ้ายืดสีขาวแล้วก็ผ้าเน็ตมา ตัดผ้าสีขาวสำหรับทำชุดแต่งงาน นำตีนตุ๊กแกมาติดกับเสื้อ ทีนี้เสื้อก็พร้อมแล้ว วาดวงกลมใหญ่ๆ โคลอี้มาช่วยเราตัดผ้าหน่อยเร็ว อย่าลืมทำรูตรงกลางด้วยนะโคอี้ ทีนี้สวมเป็นกระโปรงได้เลย เย็บผ้าเน็ตแบบนี้ แล้วนำผ้าเน็ตมาติดตรงด้านบนของกระโปรง ประดับเสื้อด้วยเชือกแวววาว แล้วใส่ glitter ลงบนเสื้อ ทีนี้ใส่ผ้าเน็ตลายหัวใจ เป็นชุดที่สวยจริงๆเลย เอาล่ะ เรามาทำผมกันต่อเลย ขึ้นชื่อว่ายูนิคอร์นก็ต้องสีสดใสใช่ไหมะทีนี้ก็เติมผมปลอมเข้าไปเลย โคอี้เธอดูดีมาก วันนี้เรามีงานแต่งอีกที่หนึ่ง เรามาตัดชุดให้เจ้าสาวซอมบี้กันเถอะ ผมทรงนี้ไม่เหมาะกับซอมบี้เลย เราจะทำผมด้วยริบบิ้นผ้าซาติน รนไฟด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านเอาเชือกออกมาแบบนี้ ติดกาวแล้วเอามาแปะไว้ที่หัว มัดผมไว้ด้านหลังเพื่อที่จะได้ไม่เลอะไงล่ะ ทาตาสีฟ้า แล้วก็ขีดตาด้วยอายไลเนอร์สีดำ ซอมบี้ก็ต้องมีตาดำเหมือนหมีแพนด้าสินะ ทาสีเล็บเป็นสีเทา ทาสีตัวให้เป็นสีเดียวกันกับหน้าของซอมบี้ ทีนี้เราจะทำชุดแต่งงานจากผ้าพันแผลกัน พับผ้าพันแผลหลายๆชั้น ทีนี้ก็เย็บแบบนี้ แค่นี้เราก็ได้ชุดแล้ว เพื่อให้ชุดไม่ตกเทรนด์ เราจะทำการเปิดลายชุดเจ้าสาวซะหน่อย ไฮไลท์ชุดเจ้าสาวด้วยสีเทา ตอนนี้จะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นพฤติกรรมของซอมบี้ที่คนไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้เชยมาก คู่นี้แหละ ฉันบอกเธอแล้วว่าคู่นี้แหละสวยสุด <laughs> เราจะทำเส้นพลาสติกให้เป็นที่คาดผมกัน นำเชือกแวววาวมาพันรอบๆพลาสติก นำดินเบามาปั้นเป็นเขากับหูของยูนิคอร์นติดผ้าเน็ตเข้ากับที่คาดผม เป็นเจ้าสาวที่สวยจริงๆเลย แต่จะให้สวยขึ้นอีกเราคงต้องใส่เขาแล้วก็ดอกไม้ แค่นี้ก็สวยแล้วล่ะ เรามาทำมงกุฎดอกไม้ให้ซอมบี้กันเถอะ พันลวดเป็นวงกลมแล้วก็พันด้วยเส้นลวดแวววาวสีดำ ตัดผ้าพันแผลเป็นเส้นแบบนี้ ตัดดอกสีฟ้ากับหญ้าแล้วก็เอามาติดที่มงกุฎ ระบายสีดอกไม้ให้ดูสกปรกเล็กน้อย นำถุงขยะมาแล้วติดเข้าไปที่มงกุฎ แค่นี้เราก็ได้มงกุฎแสนสวยให้ซอมบี้แมรี่แล้ว ช่างเป็นฝันที่หวานจริงๆ เอ้านี่มันกี่โมงแล้ว ฮะ ไม่นะ ฉันต้องไปงานแต่งของตัวเองสายแน่เลย ในขณะนั้นเองเพื่อนของโคอี้ก็มาช่วยไว้ได้ทันเวลาพอดี ฉันคิดอะไรออกแล้ว เวทมนต์ของฉันจะเสกให้ชุดเธอสวยขึ้นเอง เธอชอบชุดนี้มะ ฉันเป็นคนทำเองเลยนะ แต่ว่าฉันว่ามันขาดอะไรบางอย่างอะ ตอนนี้เธอดูดีขึ้นแล้ว นี่เป็นมงกุฎของเธอ ส่วนสร้อยนั้นฉันให้เธอนะ ขอบใจ เธอเก่งมากเลย ฉันรู้ งานแต่งก็ต้องมีดอกไม้ใช่ไหมะนำแบรี่ปลอมมาติดกับหญ้าแล้วก็ดอกไม้ปลอม ทีนี้ก็มัดรวมกัน นำไฟมารนดอกไม้เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ พันดอกไม้ด้วยผ้าเนตสีดำ นำลูกปัดสีฟ้ามา เล็มขน fur แล้วเอามาติดบนลูกปัด ติดลูกตาเข้าไป ดัดลวดให้เป็นปีกสีใสติดเข้าไป เสร็จแล้ว เป็นภาพที่หาดูได้ยากจริงๆ นี่แหละที่ซอมบี้ต้องการ ในขณะที่แมรี่กับทราวิสกำลังเพลิดเพลินอยู่บนตึกสูงอยู่นั้น ฉันอยากให้เราอยู่เวลาตอนนี้จริงๆอะ มันโรแมนติกมาก รอก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา แล้วเจ้าบ่าวก็กลับมาพร้อมกับดอกไม้
Wow.
มันสวยจังเลย มันเก่าแล้วก็เหม็นมาก เรามาเต้นกันเถอะนะ เราจะมาทำฉากงานแต่งด้วยแท่งพลาสติกกัน ตัดมันออก ทีนี้ก็ติดกาวเข้าด้วยกัน ติดตั้งฉากงานแต่งกับกระดาษแข็งไฟเบอร์ ใส่ผ้าเน็ตเข้าไป ห้อยสร้อยลูกปัดแล้วก็ดอกไม้ เราต้องมีดอกไม้เพิ่ม ใส่เจกันเข้าไปเลย ทีนี้ก็ใส่ริบบิ้นหลากสีที่ตรงฉาก
Wow.
นี่เป็นฉากแต่งงานที่สวยเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย เราจะมาทำมุมถ่ายรูปจากกิ่งไม้กัน ติดลูกโป่งสีเข้มเข้ากับกิ่งไม้ ติดฉาก background ด้วยถุงขยะแล้วก็ผ้าพันแผล ตกแต่งตรงฉากด้วยแมงมุมปลอมแล้วติดป้ายกำกับว่าซอมบี้โซน ใช้ถังขยะเป็นแจกัน นำริบบิ้นที่เขียนว่าเพิ่งแต่งงาน เราจะมาทำดอกไม้ในวันแต่งงานให้กับโคลอี้กัน พันเข้ากับริบบิ้น เสียบยูนิคอร์นเข้าไปติดริบบิ้นผ้าซาตินแล้วปักด้วยเพชรปลอมตรงกลาง วันนี้เป็นวันที่ทุกคนรอคอยจริงๆ ตอนนี้บาทหลวงกำลังกล่าวเปิดงานแล้ว และนี่ก็คือเจ้าบ่าว หล่อไม่มีใครเทียบเลย ส่วนนี่คือเจ้าสาว เธอช่างสวยงามเหลือเกิน จอช นายโชคดีจริงๆ เอาล่ะจอช โคอี้ สัญญาที่จะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ไม่ว่าจะจนหรือจะรวย จะรักกันและกันจนชั่วนิรันดร์ และพวกเขาก็ตอบตกลง เราขอประกาศให้คุณทั้งสองเป็นสามีภรรยากัน ทั้งคู่จุมพิตกันโดยมีคอนฟิตี้โรยลงมา วันนี้ดูเหมือนบาทหลวงต้องทำงานหนักเลยทีเดียว แต่ซอมบี้คู่นี้เขารักกันไม่ว่าเขาจะตายแล้วก็ตาม เอาล่ะทราวิส นายพร้อมที่จะดูแลเธอหรือเปล่า ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีซอมบี้ตัวน้อยเอาแหวนมาให้พวกเขาทั้งสองคน ว้าว ช่างเป็นแหวนที่สวยจริงๆเลย ตอนนี้พวกเขาก็ได้สวมแหวนร่วมกันแล้ว เราขอประกาศให้คุณทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากัน ตัดวงกลม3วงจากกระดาษโฟม ขึ้นชื่อว่าเค้กแล้วก็ต้องมีขนาดแตกต่างกัน ระบายสีเค้กโดยใช้สีอะคริลิก ระบายผงไอซิ่ง ตกแต่งชั้นเค้กด้วยริบบิ้นแวววาว ทีนี้ก็ใส่ผง glitter เข้าไป ตัดกระดาษแข็งแล้วมาทำเป็นแผ่นรองเค้ก ตกแต่งเค้กโดยใช้รุ้งปลอม ปักยูนิคอร์นไว้ด้านบน ติดขนมขิง แล้วก็ดอกไม้ตรงเค้กได้เลย ถ้าเราวางผ้าไว้บนแก้วน้ำ เราก็จะได้โต๊ะที่สวยแล้วก็ดูดีแบบนี้ ตอนนี้เชฟของเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว นี่ค่ะเค้กของคุณทั้งสองคน ตอนนี้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเริ่มทานเค้กเป็นคู่แรก เดี๋ยวเขาป้อนเค้กให้นะ อร่อยใช่ไหมล่ะ
อืม
ทุกคนได้โปรดเข้ามาเลย เรามีสุดยอดขนมสำหรับทุกคนเลยนะ เรามาถ่ายรูปกันเถอะ ทุกคนพร้อมนะ เรามาตกแต่งรถแต่งงานกันเถอะ ตัดเชือกสีสวยๆ แล้วตัดหลอดดูดเงิน เสียบหลอดดูดแล้วก็ลูกปัดเข้ากับเชือก นำปอมๆแล้วก็ที่ตกแต่งอันเล็กๆ รถอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านี่เป็นรถของใคร พันเชือกที่ได้ไว้ตรงท้ายรถ ติดตุ๊กตายูนิคอร์นแล้วก็ติดป้ายข้างหน้าว่าแต่งงานแล้ว ตกแต่งด้านหน้ารถด้วยดอกไม้ แล้วก็เขาของยูนิคอร์นแปะริบบิ้นแล้วก็โบตรงข้างๆรถด้วยนะ ยูนิคอร์นโคอี้กับสามีกำลังจะไปฮันนีมูนกันหลังจากนี้แล้วล่ะ แต่ถ่ายรูปกันก่อนสิ ยิ้มนะ โยนได้เลย ทุกคนรอดอกไม้ของเธออยู่นะ ยูนิคอร์นเป็นคนได้รับดอกไม้ เธอต้องเป็นคนแต่งงานคนต่อไปแน่เลย <laughs> ช่างเป็นสัปดาห์ที่แสนสนุกจริงๆ การแต่งงานระหว่างสองขั้วที่มีความแตกต่างกัน คู่ไหนที่คุณชอบมากที่สุด คอมเมนต์ให้เรารู้ที อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ แล้วก็กดติดตามช่องลาลิลู แล้วกดกระดิ่งด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้จากลาลิลู